กระผมนายแพทย์สิทธิพันธ์ จันทร์พงษ์อายุรแพทย์โรคสมองและระบบประสาท ภาควิชาอายุรศาสตร์โรงพยาบาลศรีสะเกษขอขอบพระคุณราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย ที่ให้โอกาสและมอบรางวัลอายุรแพทย์รุ่นใหม่โดดเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างสูงครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจกับรางวัลนี้มากๆครับ เพราะรางวัลนี้สำหรับผมคือคอมมิตเมนต์คือคำมั่นสัญญาที่จะคอยย้ำเตือนให้ผมมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานและพัฒนาระบบบริการให้ดียิ่งขึ้นไปครับ และรางวัลนี้นะครับยังช่วยสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานและการใช้ชีวิตของแพทย์ต่างจังหวัดชัดขึ้น และยังคงช่วยสะท้อนถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาความขาดแคลนแพทย์ในระบบว่าไม่ใช่เพียงแต่การเติมเต็มจำนวนแพทย์ลงในระบบ แต่ยังคงต้องสนับสนุนการพัฒนาระบบควบคู่ไปด้วย เพื่อเอื้อให้แพทย์ทำงานได้อย่างมีความสุขครับ สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในการทำงานนะครับ ก็คือการพัฒนาเครือข่ายระบบการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ให้มีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น จนทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาที่รวดเร็ว และได้รับการรักษาที่มีมาตรฐานเพิ่มมากขึ้นทำให้อัตราตายและภาวะพิการจากโรคดังกล่าวลดลงอย่างชัดเจน และการพัฒนาเครือข่ายระบบบริการดังกล่าว กลายเป็น the best practice ของเขตสุขภาพที่ สิบ และเป็นต้นแบบในการพัฒนาระบบการดูแลโรคหลอดเลือดสมองในหลาย ๆ ที่ทั่วประเทศ และนอกจากนี้นะครับ เรายังได้พัฒนาเครือข่ายการดูแลโรคสมองอื่น ไม่ว่าจะเป็นโรคพาร์กินสัน โรคสมองเสื่อม โรคลมชัก เพื่อให้การเข้าถึงการรักษาของผู้ป่วยมีมาตรฐานอย่างเท่าเทียมมากขึ้นครับ ครับผมอุปสรรคสำคัญที่สุดในการทำงานนะครับก็คือ mindset ของตัวเราเองในชีวิตการทำงานอาจารย์อายุรแพทย์ทุกท่านอาจจะเจอความไม่พร้อมความขาดแคลนแต่ในฐานะแพทย์อายุรแพทย์เราจำเป็นจะต้องอุทิศตนทุ่มเทเสียสละมุ่งมั่นและยึดถือประโยชน์ของผู้ป่วยเป็นที่ตั้งนะครับในส่วนของการแก้ไขปัญหาเราจำเป็นจะต้องร่วมด้วยช่วยกันสะท้อนและผลักดันสู่การแก้ไขปัญหาเชิงระบบต่อไปสุดท้ายนี้นะครับ ขอผมผมขอเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์อายุรแพทย์ทุกท่านเหนื่อยก็พักท้อได้แต่ไม่ถอยขอให้อาจารย์ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขและยิ้มได้ในทุกๆวันขอบคุณครับ